สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า วันนี้ผมก็จะนำเสนอ ขั้นตอนการตรวจความพร้อมภายในห้องเครื่องยนต์ ก่อนการเดินทางไกลนะครับ แล้วเมื่อเราเปิด ห้องเครื่องยนต์ออกมาดังที่เห็นในภาพนะครับ ห้องเครื่องยนต์อันนี้ก็จะเป็นของรถยนต์นิสสันนีโอ ปี สองพันสอง อายุ ยี่สิบ ปีโดยประมาณนะครับ เราจะเริ่มกันที่ตัวหม้อพักหม้อพักน้ำก่อนนะครับ หม้อพักน้ำ ตัวนี้เราก็เปิดฝาหม้อพักน้ำออก แล้วก็ดู ระดับน้ำเนี่ยมันจะต้องอยู่ในระดับระหว่างขีดสูงสุดคือขีดบนนะ แม็กซิมัม ไปจนถึงขีดล่างสุดไม่ต่ำกว่าขีดล่างสุดหรือขีดมินิมัม ถ้ามันต่ำไปถึงขีดมินิมัมก็หาน้ำสะอาดหรือน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มที่คนดื่มนั่นแหละครับ ดีที่สุด ก็ใส่มันลงไปให้มันอยู่ในระดับแม็กซิมัม ก่อนการเดินทาง แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็ควรจะมีน้ำดื่มในสำรองเอาไว้ ให้รถดื่มสักขวดหนึ่ง แล้วก็คนดื่มอีกขวดหนึ่งในขณะที่เดินทางไกล นะครับ อย่างนี้เรียกว่า fair fair หรือ win-win นะครับ รถจะได้มีน้ำกินเหมือนกับคนขับรถด้วยนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คืออันนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือ กระปุก พวงมาลัยน้ำมันพวงมาลัย power ก็ต้องตรวจสอบดูว่ามันอยู่ในขีดปลายดินสอนี่คือ maximum ถ้ามันไม่ใช่มันต่ำกว่านี้เยอะก็เติมให้เต็มไปที่ฝานี้นะครับ อันที่สามนี่ก็คือกระปุกอ่าอันนี้กระปุก น้ำมันเบรกก็เหมือนกันก็ต้องรักษาดูระดับน้ำมันเบรกให้มันปกติ maximum อันนี้ก็เป็นปกตินะครับ อันนี้ก็โอเคละ อันที่สี่นะครับ อันที่สี่คือ กระปุกน้ำมันคลัตช์อันนี้ก็ต้องอยู่ในระดับ maximum ตามที่เห็นที่ปลายดินสอ minimum จะอยู่ต่ำกว่าประมาณนี้นะครับ อันนี้คือช่องว่างตรงกลาง ก็ผ่านนะครับ อันหนึ่งสองสามสี่อันที่ห้ามานี่ครับมานี่อันที่ห้านี่คือการวัดน้ำมันเครื่อง อันนี้จะวัดได้ถูกต้องก็ต่อเมื่อเครื่องยนต์นะจอดนิ่งๆประมาณดับเครื่องยนต์จอดนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้น้ำมันทั้งหมดลงไป อยู่ที่แคร้งน้ำมันเครื่อง หรืออ่างน้ำมันเครื่องข้างล่างนะครับ ซึ่งจะวัดระดับน้ำมันน้ำมันเครื่องได้ถูกต้องนะครับ เมื่อดึงก้านวัดขึ้นมาแล้วเนี่ยสีของน้ำมันเครื่องจะต้องเป็นสีใสหรือสีน้ำตาลอ่อน ถ้าเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มมากๆ อันนี้ น้ำมันเครื่องน่าจะหมดอายุนะครับ ก็เปลี่ยนก่อนการเดินทางไกลนะครับ แต่ถ้าน้ำมันเครื่องพร่องเราก็เติมได้ที่จุดนี้นะครับ ที่ ช่องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ด้วยน้ำมันเครื่องที่ตรงกับสเปคของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ใช้สเปคอะไรก็ควรจะใช้สเปคนั้นหรือให้มันดีกว่าได้ แต่อย่าใช้ต่ำกว่าสเปคของเครื่องยนต์นะครับ โอเค อันดับที่หกอันนี้คือ ท่อยางน้ำหล่อเย็นทุกเส้นอันนี้คือเส้นหลักๆนะครับนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วต้องตรวจสอบทุกเส้นถ้าทำได้นะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ เอาเฉพาะเส้นหลักคือเส้นน้ำเข้าน้ำออกก็มีอยู่สองเส้นอันนี้เส้นแรกอันนี้เส้นที่สองลงข้างล่างเห็นไหมครับลงข้างล่างที่ปลายดินสอชี้เนี่ย อ่ะ การตรวจสอบนี่ก็ทำได้โดยการใช้ ใช้มือเนี่ยแหละครับบีบ บีบดูว่ายางมันมันนิ่มไหมนะครับเนี่ยบีบดูนะยางมันนิ่มไหมต่างนะถ้ายางมันนิ่มยืดหยุ่นดีนี่แสดงว่ายางพวกนี้ยังมีชีวิตอยู่นะครับยังใช้งานได้ดีรับแรงดันได้ดีแต่ถ้าบีบแล้วมันแข็งกระด้างหรือมันมีรอยปริแตก อันนี้ไม่ควร เดินทางนะครับก็ต้องต้องแก้ไขก่อนนะครับไม่ควรเดินเดินทางไกลแล้ว แก้ไขก่อนถ้าเราจะเปลี่ยนท่อยางน้ำหล่อเย็นเนี่ย เราควรจะเปลี่ยนมันทุกเส้นทุกเส้นนะครับผมย้ำว่าทุกเส้นนะครับที่เกี่ยวข้องเส้นเล็กเส้นน้อยคือมันจะมีท่อน้ำท่อยางน้ำหล่อเย็นหลังเครื่องคืออันเนี้ย ที่เราไม่ค่อยจะสนใจกันเนี่ยพวกนี้พวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับพวกนี้นะอืมนะครับ ยิ่งเป็นรถใช้แก๊สเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนท่อยางน้ำหล่อเย็นที่เข้าไปยัง หม้อต้มแก๊สหรือ regulator ของแก๊สด้วยนะเช่นเดียวกันนะครับเปลี่ยนให้ครบ อันนี้เป็นการทำการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน หรือ preventive maintenance เพื่อไม่ให้รถนี้ไปตายกลางทางนะครับ เอาละนะครับ อันดับที่เจ็ด นะครับสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่นี้ก็คือ ตรวจสอบ สภาพความพร้อมปกติตามปกติพร้อมทำงานนะของที่ที่ช่องตาแมวเนี่ยนะครับช่องตาแมวเนี่ย มันจะต้องเป็นสีเขียวหรือสีน้ำเงินนะตามข้อกำหนดของผู้ผลิตแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นวงแหวนสีขาวหรือสีแดงนี่ก็มีปัญหาแน่นอนนะครับต้องเอาไปเขาจะเขียนว่าต้องนำไปรีชาร์จใหม่แต่แต่ว่าจริงๆแล้วมัน ต้องให้ร้านขายแบตเตอรี่ดูมันเกิดจากอะไรนะครับจะฟื้นสภาพได้ไหมแต่ที่จริงแล้วให้เขาฟื้นสภาพแล้วก็เก็บเป็นแบตเตอรี่สำรองใช้กับระบบโซลาร์เซลล์น่าจะเหมาะกว่า แล้วเราก็จะเปลี่ยนเอาลูกใหม่เข้ามานะครับ ลูกเก่าแล้วก็เอาเก็บไว้ใช้ทำพลังงานแสงอาทิตย์ไป อย่างนี้เป็นต้นนะปกติแล้วแบตเตอรี่เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ประมาณ ปีครึ่งโดยที่ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยนทุกปีครึ่งฮะจะดีที่สุดนะครับอืม ก็ หลักๆก็มีอยู่เท่านี้นะส่วนเรื่องเอ่ออื่นๆ พวกลมยางรถอะไรพวกนี้ก็เป็นของนอก นอกห้องเครื่องยนต์นะท่านก็คงตรวจสอบเองได้อย่าให้มันแบนมากอย่าให้แข็งมากตรงนี้นะครับ ก็หวังว่า พวกข้อต่อสายไฟเนี่ยนะครับ เราคงไม่ได้มีลงไปในรายละเอียดขนาดที่ว่าไปดูข้อต่อสายไฟอะไร เพราะว่ามันจะซับซ้อนจนเกินไปนะครับ สิ่งที่เราควรจะดูได้ก็คือสายน้ำมันเนี่ย สายน้ำมันนะครับ ที่มาจากปั๊มน้ำมันน่ะที่จะเข้ารางหัวฉีดเนี่ย เราก็ตรวจสอบได้แต่ไอ้ที่มันอยู่ข้างใต้เนี่ยก็คงทำอะไรมันไม่ได้นะครับ ก็หวังว่าสายพวกนี้เราคงจะเปลี่ยนตามระยะทางหรือเวลาเช่นอาจจะประมาณ เจ็ดปีแปดปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งทำนองเนี้ยดีกว่าให้มันไปเสียหายกลางทาง คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านทั้งหลายผู้ใช้รถยนต์เก่าๆ แล้วก็ผมจะยินดีมากเลยว่าถ้าท่านผู้ใช้รถยนต์เก่าๆเป็นผู้เป็นสูงอายุหรือสวนะ ก็ขอให้ท่านใช้รถยนต์เก่าๆด้วยความสุขนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัย ตลอดเส้นทางการเดินทาง ไปกับรถยนต์เก่าๆของท่านนะครับ สวัสดีครับ